สวัสดีครับชาวมิถุนครับผมณัฐการแก้วเพิ่มจาก YouTube ช่องนัทเอสโตรและช่องณัฐการนำโชคนะครับ ดูดวงชาวมิถุน หรือท่านที่เกิดราศีมิถุนเกิดตั้งแต่วันที่ 16 มิถุนายนถึง 16 กรกฎาคมของทุกปีนะครับ ช่วงดาวราหูย้ายราศีตั้งแต่วันที่ 30 มีนาคม 2565 เป็นต้นไปนะครับ แล้วก็ดาวพฤหัสย้ายราศีนะครับตั้งแต่วันที่ 8 เมษายน 2565 นะครับถึงวันที่ 19 เมษายน 2566 เนี่ยนะครับว่ามีการเปลี่ยนแปลงยังไงบ้างนะครับมาดูกัน มาดูราหูนะครับ ดาวราหูเป็นเจ้าเรือนสุภะของชาวมิถุนนะครับจรเข้าเรือนวินาศในแต่กันยา 2563 จนถึง 30 มีนาคม 2565 ที่ผ่านมานะครับ ในช่วงปีกว่าที่ผ่านมาเนี่ยนะครับก็อาจจะทำให้ชีวิตความเป็นอยู่ของชาวมิถุนไม่ค่อยเจริญก้าวหน้าเท่าที่ควรนะครับ การงานก็ ติดขัดนะครับผู้หลักผู้ใหญ่ก็อาจจะไม่ค่อยช่วยเหลือสนับสนุนนะบางคนมีปัญหากับเจ้านายนะครับ บางคนก็มีญาติผู้ใหญ่เจ็บป่วยนะครับ ก็ทำให้การงานไม่ค่อยก้าวหน้าการค้าการลงทุนก็ไม่ค่อยประสบความสำเร็จนะครับดีก็ดีไม่เต็มที่นะครับ หลังจากวันที่ 30 มีนาคมนะครับ 2565 ถึงตุลาคม 2566 เนี่ยนะครับ ชาวดาวราหูจรเข้าเรือนลาภะก็ถือว่าโชคดีนะครับโชคลาภการเงินการทองดีขึ้นผู้หลักผู้ใหญ่ที่เคยมีปัญหาก็เข้ามาช่วยเหลือสนับสนุนนะครับจะมี ธุรกิจการค้าการงานจะมีความมั่นคงมากขึ้นรายได้ดีขึ้นนะครับ การงานที่เคยติดขัดหรือเคยมีปัญหากับผู้หลักผู้ใหญ่นะครับปัญหาทุกอย่างจะคลี่คลายไปทางที่ดีนะครับ ช่วงที่ผ่านมาราหูเป็น 12 กับลัคนาถือว่าเป็นช่วงดวงร้าวนะครับบางคนถูกทรยศหักหลังถูก นินทาว่าร้ายทำร้ายลับหลังนะครับหลังจากดาวราหูเข้าลาภะก็แปลว่าโชคลาภดีขึ้นนะครับมีความเจริญก้าวหน้ามีความมั่นคงมากขึ้นนะครับ ยิ่งดาวราหูของใครเป็นดาวที่ดีเป็นเกษตรมหาอุดมหาจักรราชาโชคนะครับจรมาทับดาวคู่มิตรคู่ธาตุคู่สมพลหรือจรมาเป็นสีจะยิ่งโชคดีเข้าไปใหญ่นะครับ มีโอกาสได้โชคลาภแบบฟลุกๆจากดาวราหูด้วยเหมือนกันนะครับ ในทางตรงกันข้ามถ้าดาวราหูใครเสียก็ต้องระมัดระวังเหมือนกันนะครับเป็นดาวลอยมาจากอริมรณะวินาศเป็นนิจหรือเป็นประเกษตรจรมาทับดาวพุธคู่ศัตรูนะครับก็อาจจะมีปัญหาบ้างนะครับ ทำให้มีคนมาขัดลาภผลนะครับ บางคนก็หวังรวยทางลัดนะครับนะระวังไป บางคนไม่เคยเล่นหุ้นเล่นหวยเล่นการพนันก็อาจจะเข้าไปยุ่งเกี่ยวกับ การพนันนะครับก็ทำให้สูญเสียรายได้ไปนะครับเพราะฉะนั้นต้องดูให้ดีนะครับว่าดาวราหูเดิมของท่านดีหรือไม่ดีนะครับ แต่ถ้าดาวราหูเดิมดีจรมาเป็นศรีทับดาวคู่มิตรคู่ธาตุคู่สมพลเนี่ยถือว่าโชคดีแน่นอนจากดาวราหูนะครับ มาดูดาวพฤหัสนะครับดาวพฤหัสเป็นเจ้าเรือนคู่ครองกับเจ้าเรือนกัมมะการงานเนี่ยนะครับ ที่ผ่านมาดาวพฤหัสก็ยังสัมพันธ์ดีกับลัคนานะครับ แต่ช่วงปี ก่อนโน้นการงานอาจจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ พอเข้ามาปี 2565 การงานจะเริ่มดีขึ้นนะครับแต่ก็ดียังไม่เต็มที่นะครับ หลังจากดาวพฤหัสย้ายวันที่ 8 เมษายน 2565 เป็นต้นไปเนี่ยนะครับดาวพฤหัสจรเป็นเกษตรเข้าเรือนกัมมะทำให้การงานมั่นคงนะครับ ขยับขยายธุรกิจการงานได้ดีขึ้นนะครับคนที่เป็นข้าราชการหรือเป็นลูกจ้างก็จะมีผู้หลักผู้ใหญ่ให้การช่วยเหลือสนับสนุนนะครับ มีโอกาสได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง ใครที่ทำมาค้าขายนะครับทำธุรกิจส่วนตัว หรือการลงทุนนะครับก็สามารถขยับขยายธุรกิจการงานได้ดีขึ้นนะครับจะได้คู่ค้าหุ้นส่วนหรือคู่ครองเข้ามาช่วยเหลือสนับสนุนด้านการงานเป็นอย่างดีนะครับ นะการงานดีที่สุดในรอบ 12 ปีเลยก็ว่าได้นะครับเป็นจังหวะที่ดีนะครับ ก็ขอให้ลงลุยอย่างเต็มที่นะครับโอกาสทองของชีวิต 12 ปีมีครั้งเดียวนะครับการงาน ปีนี้เป็นปีทองของชีวิตเรื่องการงานนะครับก็ขอให้ลุยได้เต็มที่เลยนะครับ เป็น ดวงดาวเกื้อหนุนดวงชะตาทั้งดาวราหูกับดาวพฤหัสนะครับช่วงนี้ ก็ถือว่าเป็นจังหวะที่ดีมากของชาวมิถุนนะครับหลังจากเจอปัญหาหนัก มากในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยนะครับ ถือว่าเป็นจังหวะที่ดีที่ดาวเกื้อหนุนดวงชะตานะครับ ยิ่งดาวพฤหัสของใครเป็นดาวเดิมดีเนี่ยเป็นเกษตรมหาอุดมหาจักรหรือราชาโชคจรมาเป็นศรีนะครับ หรือจรมาทับดาวคู่มิตรคู่ธาตุคู่สมพลเนี่ยนะครับก็ถือว่ายิ่งโชคดีเข้าไปใหญ่นะครับ ดาวพฤหัสท่านเป็นดาวดีมีแต่ให้คุณอย่างเดียวนะครับ แต่ถ้าดาวพฤหัส เดิมเสียเป็นนิจหรือเป็นประเกษตรนะครับจรมาทับดาวคู่ศัตรูอย่างทับดาวราหูหรือดาวเสาร์นี่อาจจะมีปัญหาบ้างนะครับ แต่เนื่องจากดาวพฤหัสเป็นเกษตรเนี่ยนะครับปัญหาทุกอย่างก็สามารถผ่านพ้นไปได้นะครับ นะ ระวังมีความขัดแย้งกับผู้หลักผู้ใหญ่แค่นั้นเองนะครับ ถือว่าเป็นจังหวะที่ดีแล้วนะครับก็ขอแสดงความยินดีกับชาวมิถุนนะครับนะเป็นจังหวะที่ดีทั้งการงานการเงินนะครับแม้แต่ความรักนะครับก็จะมีความมั่นคงเข้าอกเข้าใจกันมากขึ้นนะครับ ขอบคุณชาวมิถุนที่เข้ามารับฟังนะครับฝากช่วยกดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้ด้วยนะครับขอบคุณมากครับขอให้โชคดีครับสวัสดีครับ